โอ้งามเด้เฮ็ดว่าสิคนออกไปถิ่มแล้วก้อนเฮ็ดก็ได้ แล้วเพราะว่าออกมาให้เจือกเพือกอยู่ของแนวมันแปดเดือนเก้าเดือนเลยเฮ็ดอันนี้โอ้ยออกอยู่คูหัวบาดนี่ งามเด้อีหลาอีนางเอ้ยออกมาเด้อออกมาหลายๆได้ ว่าสิคนออกทีมเนี่ยตัดก้อนมันยังเหลือครึ่งหนึ่งของมันด้นเลย แปดเก้าเดือนเลยเว้ย แล้วเพราะว่าออกมาเห็ดจวกเผือกอยู่พู งามเด้ อืมถ้าเป็นคนถิ่มหลุดเอาเห็ดออกไปถิ่ม โอ้ย บัดเพิ่นสิออก บัดเพิ่นสิออกงามออกมาจวกเผือกจวกเผือกออกมานี่ ตัดตัดสิตัดถิ่ม ตัดเสียงลองเบิง เพิ่นว่าออกจุ่มจี้จุ่มจี้ออกมาซิ่งกันออกญาติกันออกญาติแต่บ่ได้ออกพุ่นนะ ของก่อนมันเก่าเด้แปดเก้าเดือนแล้วเด้เฮาก็สิเอาไปถิ่มแล้วของมันเมดว่ามันเมดเสืออะไรมันแดงแดงนี่ บ่แล้วเพิ่นว่าขลาดขลืดออกมานะ นั่นนี่แหละเนาะเพิ่นว่า ข้าวแต่อยากถิ่มเลยแล้วแหละอันนี้เพิ่นว่าผู้ออกมางามแท้ๆ ดอกมันก็ยังบักใหญ่ได้ผู้ก้าน ใหญ่ได้ ชุมพ่อเขาจึงว่าขั้นเบิงได้เก็บได้เป็นปีอันนี้เก้าเดือนเต็มๆ